ใสสวยเลย ยืดๆไม่รู้ปลาอะไรนะ เฮ้ยปลาไหลปลาไหลปลาไหล หุ่น โอ้ ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน อุ้ยนี่ไซโตครับ หุ่น โอ้ ไซใหญ่ไซใหญ่ นี่ครับผม นี่แทบข้อมือผมนะ ครับก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมจะมาปักเบ็ดฮะ เบ็ดปลาช่อนครับสิบคัน เบ็ดสิบคัน ครับแล้วก็ปักด้วยปลาหมึก ปลาหมึกแห้ง แดดเดียวเปล่าไม่รู้นะ ปลาหมึกแห้งแล้วก็ มันเป็นหน้าหนาวด้วยเนาะ ปลาหมึกน่าจะเข้าท่า หั่นเลยครับ น่าที่จะเหนียวนะ อาจจะปักตรงนี้หนึ่งคันเลยครับผม ปักให้มันจมลงไปในน้ำเลยในดินถึงดินล่างเลยครับ ครับอันนี้ เดี๋ยวมาที่ริมบ่อครับ ริมบ่อเดี๋ยวต้องเฉาะป่องสักหน่อยครับนี่นี่นี่มีมีวิ่งไปแล้วช่อน มันหญ้ามันรกนะไม่ได้ฉีดยามานี่นี่นี่วิ่งน้ำตู้เลยครับนั่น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  มีตัวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวรู้กันคืนนี้จะกินหรือไม่กินนะครับ เราจะมาละกัน ปลาหมึก ปลาหมึกจะกินไหม จะมากินก็ต้องถึงมือลูกเขียดนะครับ เขียดก็หายาก ดำมาสั้นไปหน่อยนะเคียว มันค่อนข้างที่จะ แข็ง ไม่ได้จุ่มน้ำก่อนด้วยนะครับ อ่า จุ่มไปถึงดินเลยครับผม ไป ดูต่อครับดูต่อ สิบกันพอครับวันนี้ ไม่ปักเยอะครับ คันยาวไปหน่อยนะ ปักยากครับ โอเคครับ คันสุดท้ายครับผม เอ้า หล่นน้ำไปกันครับ ไม่เป็นไรเอาไปให้ปลามันได้กิน กา จมเลย โอเคครับเดี๋ยว คืนนี้เรามาละกัน จะได้ต้มได้แกงไหมนะครับ นี่คันดำลงไปนะ
ภาพเฮียก่อน เพื่อน
อือตัวน้อยเขียดอ่ะ
เอออย่างนี้แหละ
เฮ้ย
โอ้ย นี่แล้วเพื่อน
พันปะวะ ค่ะ
โอ้โหไม่ติด
มันไปพันนะเด่น
เขียนยังอยู่อยู่ เห็นปะล่ะ
อืม ยามันเยอะด้วย ไม่เขียด
โอ้หลุด หลุดว่ะเพื่อน
เขียดจะมีลมหายใจไหม
หลุด
เบ็ดหลุดได้ไง
ก็เขียนมันขึ้นสายเนี่ย เฮ้ยเขียนไว้เดี๋ยวก่อน
อะไรวะ ได้ไว้ได้ได้ไว้ได้ไว้ได้ไว้
เฮ้ยอยู่วะ
อยู่อยู่ยุบยุบยุบนะ ดูดิดูดิอะไรวะ
โอ้
เฮ้ยตัวน้อย เฮ้ย
นี่ไทยมินิเลย
พอเหมาะพอเหมาะ พอได้ซอทอดได้แกงได้ต้ม
โอ้โห
คืนนี้นะ อือหือ
เฮ้ยเดี๋ยวกัน กูใส่ไว้ในนี้ก่อน
อะไรวะนะไอ้โคกไงน่ะร้องอ่ะ
ไอ้โคกไปเลย
อ่า ก็มาละโอ้โหปลาไหลนะครับ มาแล้วครับจานเอก แบบซัดปลาไหลเขาแล้วครับผม ใสสวยเลย มันพันดิ้นพันติดยาอยู่ ได้ความได้ความ เสเดียวเลยมั้งเนี่ย
เฮ้ยปลดได้ป่ะ
ไม่ได้จับเขียด บอกปลาหมึกไม่ได้ความต้องเจอเขียดครับ
ภาพ ภาพ
โอ้โหเฮ้ยคิดลึกว่ะ
คืนเนี้ย
เออคิดลึก
เอาคืนตัดสายเลย คืนไปมัน ไหนอ่ะ เออ
เฮ้ยไม่ใช่พอได้ไหมรู้
เฮ้ยได้อยู่ปลดอ่ะ เอาเรื่องเหมือนกันวะ เดี๋ยวหาไม้ก่อน
ก็ยังยังพอเป็น
ไม่เป็นแล้ว
ทีนี้ก็มาช่วยละนะ ช่วยจับเขียดด้วยแหละ
ดูท่าทางแล้วอ่ะมันก็ต้องงั้นนะเพื่อนเอ้ย ลื่น
ตอนนี้ปลาไหลมันชุ่มแล้วไม่ได้วิทย์มาตั้งสองปีกว่า โอ้ตกสามปีแล้วน่ะ แล้วลูกปลาไหลเต็มหมดแล้ว งมด้วยเนาะเบ็ดอะ
มันเป็นเม็ดดัดด้วยวะภาพ โอ้อย่าไปรู้วะ
อืมเอาถอนคันไปเลย เอามีดไหม มีดก็มีนะ
ถุยเพื่อน พูดมาตอนสายไปแหละ
<laughs> น้ำเน่าเลยผักบุ้งเน่า ได้ตัวได้ตัวนะ ยืดเลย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  นี่นี่นี่ ปักไว้แน่เลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยพอเครื่องเว้ยเฮ้ย พอได้พอได้ พอได้แปะซ่าครับเพื่อนๆ แปะซ่าได้ครับ อาฮา สะบัดล่อนิ้วเกี่ยวเลย เบ็ดเกี่ยว อืมอืมอืม มันกินไม่ลึกนะครับ พอได้ต้มได้แกงครับผม ครับก็เช้าแล้วเดี๋ยวเรามาล่ากันนะครับ เมื่อคืนนี้เราเอาเบ็ดมาเพิ่มสิบคันนะครับ อ่านี่ งุ้มครับ เฮ้ยอ่าอยู่ครับอยู่ครับ อยู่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  ถอนเลย อืมแน่นเลย นี่ปลาช่อนครับปลาช่อน ช่อนตัวน้อย ได้เบ็ดให้มันงองงงง อ๋อได้ละ เธอปักไว้ โอ้ยนี่ก็งมครับ เรียกว่าอะไรงุ้ม งอหุ่น ตัวเครื่องตัวเครื่องดูแล้วอะ แสดงว่าปลากินตอนเช้าดูแล้วเนี่ย หุ่น ในความอยู่ครับเมื่อคืนเอาเบ็ดมาเพิ่มด้วยโหไซส์เดียวกันเลยนะครับ คอกเดียวกันเลยดูแล้วเนี่ย ต้องการจะพวก ออกให้มันบางตัวหน่อยนะครับปลาช่อน สองตัวแล้ว อันนี้ไม่กินครับ อุ้ยอันนี้ก็งมครับ อันนี้งมอันนี้งม อะไรเอ่ยติดแน่นเลย มันเอาเขาจะหลุดได้นะครับถ้ามันไปพันหญ้าอย่างเงี้ย จะพาให้หลุด หญ้ามันรกด้วยอ่ะ โอ้โหปลาไหลครับ อืม แสดงเลยครับพันหญ้าตายเลย อืม ใสสวยเลย เฮ้ยหนูก็งมครับ อันนี้อันนี้ไม่ติด ปลาอะไรมาพันวะเนี่ย อันนี้เขียดใช้เขียดนะครับ เขียดนะสุดยอดอะ แห่งเมนูอาหารป่า นี่ก็งมแล้วครับนี่ เฮ้ยเฮ้ยยืดยืดยืดครับผม ยืดยืดไม่รู้ปลาอะไรนะ เฮ้ยปลาไหลปลาไหลปลาไหล หุ่น โอ้ สองตัวแล้วครับปลาไหล ดูไอ้คันมุดป่านี่จะเป็นปลาไหลนะฮะ สังเกตดูแล้วครับ นี่งมอีกแล้วครับ เฮ้ย โห อันนี้ดึงแรงมากเลยอ่ะ อุ้ยขาด โอ้ ขาดไปเลย ดูไอ้คันมุดป่านี่จะเป็นปลาไหลนะฮะ สังเกตดูแล้วครับ นี่งมอีกแล้วครับ เฮ้ย โห อันนี้ดึงแรงมากเลยอ่ะ อุ้ยขาด โอ้ ขาดไปเลย ดึงปื๊ดเลยตัวนี้ เสียดายเสียดายครับ ดึงแรงเป็นปลาไหลหรือปลาช่อนกันไม่รู้นะ เสียดายเสียดายอันนี้อันนี้ไม่ติดครับ อันนี้คันนึงครับ อันนี้ก็งมละ นี่นี่ ขัดงุ้มเลย มันหญ้ามันเยอะโอ้ย ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน อุ้ยนี่ไซโตครับ อุ่น โอ้ ไซใหญ่ไซใหญ่ นี่ครับผม นี่แทบข้อมือผมนะ ไซโตเลยตัวนี้ โอ้ เฮ้ยปลาไหลยอก เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่ เมื่อคืนมามาละไม่กินช่วง ช่วงดึกนะฮะ มากินตอนเช้าเนี่ยอยู่แล้วครับ อือหืออืม ไซโตเลยครับผม ทุ่มเชงฮะ เฮ้ยนี่นี่นี่ ขันกุ้งครับลองดูดิได้เปล่า เฮ้ยฮั่น หลุดไปกัน ตรงนี้สามคันนะครับ สามคันไม่ติดไม่กินมีคันนี้งมนะฮะ คันนู้น ไม่ไม่กิน เมื่อคืน ทีมงานมาลองส้มนี่กันสิ มันฝ่อฮะ ส้มจีน แต่มันไม่ได้น้ำ ฝ่อ โยนให้ปลากินครับ เฮ้ย เฮ้ยอยู่ครับอยู่ครับอยู่อยู่อยู่ โย่ อืมใส่เหมาะใส่เหมาะ ครับก็ ถือว่าพอได้ นะครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้ไปปลาไหลไปสองตัว ปลาช่อนตัวน้อย อีกหน่อยแล้วก็วันนี้ก็ได้ปลาช่อนเครื่องฮะ แล้วปลาไหลสองตัวครับ ถือว่าโอเคเลย หากินไม่หากินไกลในบ่อเราเองนี่แหละครับ โอเคครับผมที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม